กาญจนบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรี ร่วมกับอำเภอสังขะ เทศบาลตำบลวังกะ และบริษัท เอสอาร์อาร์ โซลูชั่น ไทยแลนด์ จัดกิจกรรมวิ่ง SANGKHLA SUNSET RUN 2025 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสังขละบุรี นายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวิ่ง SANGKHLA SUNSET RUN 2025 โดยมีนางสาวสริยา บุญมาก ผอ.ททท.สำนักงานกาญจนบุรี นายปกรณ์ น้อยเกตุ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังกะ นายสมชาย วุฒิพิมลวิทยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่ ดร.ณฐิสินี เต็งเที่ยง นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวสังขละบุรี ผู้เข้าร่วมวิ่งจากทั่วประเทศกว่า 600 คน สำหรับกิจกรรมแข่งขันวิ่งแบ่งเป็น 3 ระยะ ได้แก่ 5 กิโลเมตร 11 กิโลเมตร และ 21 กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางผ่านจุดไฮไลท์แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เช่น สะพานมอญ เจดีย์พุทธคยา พระพุทธโลกนาถศาสดา วัดวังก์วิเวการาม หมู่บ้านมอญ โดยมีนักวิ่งจำนวนกว่า 600 คนเข้าร่วมการแข่งขัน กิจกรรมวิ่งในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมวิ่ง ภายใต้โครงการ เที่ยวกรีน เที่ยวกาญจน์ มุ่งเน้นเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยว โดยใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น สนับสนุนกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬากึ่งผจญภัย ในรูปแบบสร้างสรรค์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในระดับชุมชน และบริเวณใกล้เคียง พร้อมส่งเสริมอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี นอกจากนี้ยังเป็นการจัดกิจกรรมในรูปแบบ Eco-Friendly Event ลดปริมาณขยะ ลดโลกร้อน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำขวดพลาสติกมาอัพไซเคิลเป็นวัสดุหลักในการผลิตเสื้อการแข่งขัน นางสาวสริยา บุญมาก ผู้อำนวยการ ททท.สำนักงานกาญจนบุรี เปิดเผยว่า การจัดกิจกรรม SANGKHLA SUNSET RUN 2025 เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการสร้างสรรค์กิจกรรมยามค่ำคืน ที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ใช้เวลาอยู่ในพื้นที่นานขึ้น กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการที่พัก ร้านอาหาร ร้านค้าชุมชน ทั้งยังสอดคล้องกับแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ททท.สำนักงานกาญจนบุรี เชื่อมั่นว่า การจัดกิจกรรมวิ่งในบรรยากาศอันงดงามของสังขละบุรี และวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ จะช่วยสร้างประสบการณ์ที่ประทับใจให้แก่นักวิ่งและนักท่องเที่ยว พร้อมยกระดับภาพลักษณ์จังหวัดกาญจนบุรีให้เป็นจุดหมายด้านกีฬาและการท่องเที่ยวคุณภาพในระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ข่าวภูมิภาค News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน